ขุมพลัง ห้าสิบเจ็ดซีซี แรงมาจากโรงงาน
สวัสดีครับ วันนี้ได้เครื่องตัดหญ้ามาใหม่ เป็นเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะ ขนาด ห้าสิบเจ็ดซีซี เพลาเครื่องตัดหญ้า อยู่ที่ สามสิบสองมิลลิเมตร แกนเพลาอยู่ที่ สิบมิลลิเมตร ใช้กระปุกเอ็น และเอ็นตัดหญ้าขนาด สามมิลลิเมตร ประมาณความยาวของเอ็นประมาณ สี่เมตร ม้วนเข้าไปในกระปุกเอ็น เครื่องตัดหญ้าตัวนี้มีชื่อว่า ดี ซี ห้าสิบเจ็ด เป็นเครื่องตัดหญ้าจากประเทศจีน ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาท น้ำหนัก จะอยู่ที่ประมาณ สิบ กิโลกรัม รวมหัว รวมหาง ผสมออโต้ลูป ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง แล้วก็สังเกตดูควัน ให้ติดควันขาว วันนี้มาลองตัด เป็นครั้งแรก ถือว่าเป็นเครื่องที่มีความแรง ตัดง่าย รอบมาไว นี่คือเครื่องเดิมๆจากโรงงาน ยังไม่ได้มีการแต่งใดๆ ก็จะได้ชุดแฮนด์มาแบบนี้เลย ได้ใบบังหญ้า ขนาดตามในคลิปเลย ดูการตัด ถือว่าประทับใจ เป็นคาบูผ้าปั๊ม มาจากโรงงาน แล้วก็เท่าที่ค้นหาดูก็มีอะไหล่คาบูลูกลอยประมาณ สามสี่ร้อย บาท ก็จะลองใช้คาบูผ้าปั๊มไปเรื่อยๆก่อน เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่อง สี่สิบซีซี ก็ในด้านการกินน้ำมันก็ถือว่าด้วยพละกำลังที่เยอะกว่าก็กินน้ำมันเยอะกว่า แต่ตัดง่ายตัดสนุก อืม มันแรงดี ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลาไปด้วยคลิป เอ่อ เครื่องเดินเบา สวัสดีครับ